ตลาด spot คึกคักสุดขีด สัญญาฟิวเจอร์ซ่อนระเบิดเงียบ บิตคอยน์และอีเธเรียมต่างเริ่มฟื้นตัว ตลาด DeFi กลับมาคึกคัก TVL เพิ่มขึ้นอย่างมั่นคง ฤดูใบไม้ผลิรอบเล็กกำลังมาแล้วหรือไม่ ทรัมป์จัดปาร์ตี้คริปโต พร้อมกับเรียกร้องให้ห้ามซื้อหุ้น แต่ทรัมป์มี back ใหญ่หนุนหลัง จะถอดถอนเขาคงต้องฝันกลางวันไปก่อน จาก BTV China สู่การส่งต่อพลังอย่างต่อเนื่อง ยอดผู้ติดตาม 500,000 คน เป็นพยานในความสำเร็จของ BTV ซ้ายเซ็นสัญญากับ IMF ขวาคว้า BTC อย่างบ้าคลั่ง เอลซัลวาดอร์ทำสงครามกองโจรบิตคอยน์ทำลายความมั่นเรื่องการปฏิบัติตามกฎระเบียบ เอลซัลวาดอร์ยืมเงินผ่านองค์กรนอกภาครัฐ หาช่องโหว่ในข้อตกลง หรือเป็นศิลปะที่เล่นกับขอบเขต การต่อสู้เพื่อบิตคอยน์ในรัฐธรรมนูญสวิตเซอร์แลนด์เริ่มขึ้น ผู้บริหารเทเตอร์สนับสนุนการปฏิวัติบนบล็อกเชน จะสามารถเขย่าพลังของเงินทองแบบเดิมได้หรือไม่ ผู้ว่าการธนาคารกลางของสวิตเซอร์แลนด์ปฏิเสธบิตคอยน์เข้าสู่คลังสำรอง 3 ครั้ง สวิตเซอร์แลนด์จะจัดการกับภาวะการแยกตัวของความเชื่อในคริปโตได้อย่างไร รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันจันทร์ที่ 28 เมษายน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin TV คริปโตรายวันกับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ ก่อนอื่นครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับกองทุน Spot Bitcoin ETF ของสหรัฐ เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มครับพอได้ดูดเงินเข้าไปถึง 3,062 ล้านดอลลาร์ภายในครั้งเดียว แล้วก็ยังทำสถิติ Net Inflow ติดต่อกันถึง 5 วันติดครับ โดยที่เม็ดเงินก้อนโตนี้เองครับที่ช่วยดันราคา Bitcoin ให้กลับมายืนเหนือ 93,000 ดอลลาร์ได้อีกครั้ง พร้อมกับทวงคืนโซนการซื้อขายระยะสั้น และในขณะเดียวกันครับ ฝั่งของ Ethereum ก็ไม่น้อยหน้า หลังจากที่ต้องเจอกับกระแสเงินไหลออกต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์ครับ ในที่สุดสัปดาห์ที่แล้วครับก็ได้เกิดจุดเปลี่ยน เมื่อมีเงินไหลเข้า ETF ของ Ethereum ถึง 157.1 ล้านดอลลาร์ ซึ่งบรรยากาศในตลาดก็เริ่มกลับมาอุ่นขึ้นทีละนิดครับ โดยที่ในตอนนี้โลกของคริปโตทั้งใบกำลังจับตามองไปที่กระแสเงินใน ETF เป็นหลักครับ โดยไม่ได้สนใจแล้วครับว่าข่าวไหนจะดังแค่ไหน สำคัญแค่เงินยังไหลอยู่หรือเปล่า หรือพูดง่ายๆก็คือ ตราบใดที่ยังมีเงินไหลเข้าบิตคอยน์ครับก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อ แต่ถ้าเมื่อไหร่กระแสของมันเริ่มแผ่วลง ก็เตรียมตัวที่จะรับแรงกระแทกได้เลยครับ ดังนั้นครับคติประจำสัปดาห์นี้ก็คือให้ตามเงินไป และอย่าเผลอเป็นเด็ดขาดครับ เมื่อวานนี้ครับปริมาณสัญญาเปิดหรือ Open Interest ของ Bitcoin ในทุกแพลตฟอร์มครับพุ่งขึ้นแตะ 683,300 BTC หรือราวๆ 64,174 ล้านดอลลาร์ครับ โดยแม้ว่าจะลดลงเล็กน้อยที่ 2.82% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งในจำนวนนี้ครับตลาดซื้อขายสัญญาล่วงหน้าแห่งชิคาโกหรือ CME ครองสัดส่วนมากที่สุดครับที่ 147,100 BTC ตามมาด้วย Binance ครับที่ครองตลาดถึง 17.1%แม้ว่าราคา Bitcoin ครับจะพุ่งขึ้นมากกว่า 12%ในสัปดาห์นี้ ซึ่งถ้าดูผิวเผินแล้วครับก็เหมือนจะเป็นข่าวดี แต่ตลาดอนุพันธ์กลับไม่ได้ตื่นเต้นตามไปด้วยครับ โดยตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา Open Interest ครับได้เพิ่มขึ้นแล้วถึง 15.6%ซึ่งบ่งชี้ครับว่าการใช้ leverage ในตลาดกำลังเร่งตัว ในขณะที่อัตรา funding rate ครับดิ่งลงมาติดลบที่ 0.023 ซึ่งแสดงให้เห็นครับว่ากลุ่มหมีเริ่มกดดันตลาดอย่างจริงจัง หรือพูดง่ายๆครับว่า แม้ราคาบิตคอยน์กำลังพุ่ง แต่ใต้ผิวน้ำก็มีความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่พอสมควรครับ ซึ่งหลายกลุ่มในตลาดกำลังเดิมพันสวนทางกับราคา โดยในระยะสั้นครับความเสี่ยงยังคงมีอยู่ โดยเราครับอาจจะได้เห็นความผันผวนแบบฉับพลัน ดังนั้นครับเทรดเดอร์ทั้งหลายต้องระวังตัวให้ดีเลยครับ ตามข้อมูลล่าสุดจาก DeFi Llama ครับ ณ วันที่ 27 เมษายน มูลค่ารวมที่ถูกล็อกเอาไว้ในระบบ DeFi หรือ TVL พุ่งกลับขึ้นมาแตะที่ 1,607 ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งได้เพิ่มขึ้นถึง 1,300 ล้านดอลลาร์จากสัปดาห์ก่อน ซึ่งเป็นสัญญาณครับว่าตลาดบนเชนเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และในขณะเดียวกันครับตลาดของ Stablecoin ก็ยังคงแข็งแกร่ง โดยที่มีมูลค่ารวมครับเพิ่มขึ้นเป็น 238,100 ล้านดอลลาร์ในช่วง 7 วันที่ผ่านมาครับ หรือเพิ่มขึ้น 1.61%โดยที่ USDT ครับยังคงครองสัดส่วนตลาดแบบสบายๆ ที่ 61.66%ครับ ซึ่งการฟื้นตัวของ TVL บ่งชี้ครับว่าเม็ดเงินเริ่มไหลกลับเข้ามาในระบบนิเวศ และบรรยากาศของนักลงทุนก็กำลังดีขึ้นอย่างช้าๆ ซึ่งถ้าเงินทุนยังคงไหลเข้ามาในจังหวะแบบนี้ครับ มูลค่ารวมของ Stablecoin จะยังคงขยับขึ้นต่อเนื่อง ก็มีโอกาสสูงครับที่เราจะได้เห็นการเบรกทะลุรอบใหม่ในทั้งภาค DeFi และ Stablecoin ในเร็วๆนี้ครับ โปรดกดไลค์และกดติดตามครับเพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุดในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทรัมป์ก็ได้กลับมาเป็นข่าวอีกครั้ง หลังจากที่เพิ่งได้มีการประกาศครั้งใหญ่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับว่า เขาจะจัดงานเลี้ยงดินเนอร์สุด Exclusive สำหรับผู้ที่ถือเหรียญ Trump Meme Coin อันดับต้นๆจำนวน 220 คนครับ โดยทันทีที่ข่าวนี้ได้แพร่ออกไปครับ โลกคริปโตก็แทบจะแตก ราคาของ Trump Coin ครับพุ่งกระฉูดตามกระแสทันที แต่แน่นอนครับว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ก็ได้ทำให้โลกการเมืองสหรัฐปั่นป่วนไม่แพ้กันครับ แล้วก็เป็นสไตล์แบบทรัมป์ครับที่ไม่มีใครเกิน เจ้าตัวดูจะไม่แคร์อะไรเลยสักนิดครับ โดยที่ในบทสัมภาษณ์ของ Time Magazine ทรัมป์ครับถึงกับประกาศอย่างมั่นใจครับว่า ถ้าสภาคองเกรสผ่านกฎหมายให้ห้ามนักการเมืองซื้อขายหุ้น เขาจะเซ็นรับรองทันทีแบบไม่มีลังเลเลยครับ แต่ทรัมป์ครับ หรือคุณลืมไปแล้วครับว่าตัวเองเพิ่งเปิดตัว Trump Coin แล้วกำลังจัดปาร์ตี้ฉลองให้กับมันอยู่ บอกเลยครับงานนี้เข้าตัวเต็มๆครับ
วุฒิสมาชิกจากพรรคเดโมแครต จอห์น ออสซอฟ ได้ออกแถลงการณ์สาธารณะสนับสนุนให้มีการเริ่มกระบวนการถอดถอนทรัมป์ โดยที่เขาได้ชี้ให้เห็นว่าการที่ทรัมป์จัดงานเลี้ยงสำหรับนักลงทุนในเหรียญมีมของเขา อาจถือเป็นความขัดแย้งทางผลประโยชน์ และอาจจะละเมิดกฎระเบียบจริยธรรมของรัฐบาลกลาง และวุฒิสมาชิกคริส เมอร์ฟียังได้วิจารณ์การกระทำนี้ เขาเรียกมันว่าการคอร์รัปชันที่โจ่งแจ้งที่สุดในประวัติศาสตร์ของประธานาธิบดี และร่วมกันกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเดโมแครต เช่น อลิซาเบธ วอร์เรน และอดัม ชิฟส์ พวกเขาได้เรียกร้องให้สำนักงานจริยธรรมรัฐบาลดำเนินการสอบสวน ในขณะเดียวกัน กรรมการผู้จัดการขององค์กรไม่แสวงหาผลกำไร Accountable.us ได้กล่าวหาทรัมป์ว่าได้ทำให้สำนักงานประธานาธิบดีกลายเป็นเครื่องมือทางธุรกิจเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ในทางกลับกัน ลูกชายอย่างเอริก ทรัมป์ได้แสดงความภาคภูมิใจในความสำเร็จของเหรียญทรัมป์ที่กลายเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ได้รับความนิยม
แม้ว่าจอห์น ออสซอฟอาจจะชอบวิจารณ์ทรัมป์ครับ แต่การถอดถอนทรัมป์ออกจากตำแหน่งจริงๆนั้น เป็นเรื่องที่แตกต่างออกไปครับ ซึ่งเรียกได้ว่ายากกว่าการปีนขึ้นยอดเขาเอเวอเรสต์เสียอีกครับ เพราะไม่เพียงแค่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดี แต่เขายังช่วยดึงพรรครีพับลิกันให้กลับมาอยู่ในอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ซึ่งก็ได้ทำให้พรรครีพับลิกันครับมีอิทธิพลถึงครึ่งหนึ่งในวอชิงตัน และก็อย่าลืมครับว่าทรัมป์เคยถูกถอดถอนจากตำแหน่งมาแล้วถึง 2 ครั้ง และทั้ง 2 ครั้งครับเขาก็สามารถรอดมาได้ เพราะการสนับสนุนที่แข็งแกร่งจากเสียงโหวตของพรรครีพับลิกันในวุฒิสภา โดยแม้ว่าจะมีการเสนอการถอดถอนในตอนนี้ครับ ก็ไม่น่าจะมีเสียงโหวตมากพอครับที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ หรือเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีทางเลยครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วการเมืองก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงและผลประโยชน์ที่กำลังแลกเปลี่ยนกันนั่นเองครับ เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2019 ครับ BTV China ได้กล่าวคำทักทายครั้งแรกกับทุกคน ซึ่งก็ได้ผ่านมาถึง 5 ปีแล้วครับ แต่เจตนารมณ์ของเราก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เราต้องการให้ข้อมูลที่เข้าใจง่ายครับ เพื่อช่วยให้นักลงทุนรายย่อยเข้าใจบล็อกเชนได้ง่ายขึ้น และในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ โดยการสนับสนุนจากทุกคน เราก็ได้เติบโตขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับ และเราก็ได้ทำการปรับปรุงช่องทางอย่างเงียบๆครับ เพื่อให้ทุกคนครับได้รับประสบการณ์การรับชมที่สะดวกมากขึ้น ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเราก็ต้องทำมาหากิน ดังนั้นครับเราจึงได้ก้าวไปสู่การเป็น commerce โดยมองหาวิธีครับที่จะนำเสนอเนื้อหาที่มีคุณค่ามากที่สุดสำหรับทุกคนครับ และที่สำคัญคือเพื่อนใหม่จำนวนมากกำลังเข้าร่วมกับเรา ซึ่งเราครับก็ได้สร้างป้ายพิเศษสำหรับผู้ใช้ใหม่ครับ เพื่อยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัว BTV ของเราครับ
หลังจากการพัฒนาอย่างพิถีพิถันมามากกว่า 5 ปี Where is the Blockchain หรือ BTV China ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น BTV และในปัจจุบันมีผู้ติดตามมากกว่า 500,000 คน ครอบคลุมทั้งแพลตฟอร์มต่างๆ เช่นเว่ยป๋อ YouTube Twitter และให้บริการแก่สมาชิกเกือบ 2,000 คน และเมื่อคืนที่ผ่านมา ช่อง BTV China บนแพลตฟอร์ม YouTube ก็ได้ประสบความสำเร็จ โดยมียอดผู้ติดตามถึง 100,000 คน ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญ จนถึงปัจจุบัน BTV ได้ผลิตข่าวสารและวิดีโอเชิงลึกเกี่ยวกับ Web3 มากกว่า 800 เรื่อง จัดการถ่ายทอดสดไปแล้วกว่า 500 ครั้ง และยังจัดการสัมมนาเกี่ยวกับการวิเคราะห์ตลาด และแนวโน้มมากกว่า 100 ครั้ง และมีส่วนร่วมในการสัมภาษณ์จากการประชุม Web3 ทั่วโลกถึง 33 ครั้ง ขณะนี้ช่องที่เปิดตัวแล้วได้แก่ ช่องภาษาจีน ญี่ปุ่น เกาหลี เวียดนาม ไทย และสเปน ส่วนช่องภาษาอังกฤษและภาษาสเปนกำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมการ
Xin chúc mừng kênh Bitcoin TV Trung Quốc đã đạt mốc 100.000 lượt đăng ký. Thật tuyệt vời, chúc mừng Bitcoin TV ngày càng phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Chúc mừng kênh Bitcoin TV Trung Quốc đạt nút bạc YouTube, hành trình 100.000 người đáng nhớ. Sự ủng hộ của các bạn là điều đáng giá nhất đối với đội ngũ Bitcoin TV của chúng tôi.
いつもご視聴いただきありがとうございます。そしてこの度、ビットコイン TV 中国のチャンネル登録者数が10万人を達成しました。
祝贺 Bitcoin TV YouTube 中文频道订阅达10万啦！东东记得刚加入 BTV 的时候，很多的专业术语都搞不懂，但是这半年跟着 Michael 董事长和各位会员股东朋友们，东东偷学了不少怎么把冰冷的数据、枯燥的新闻翻译成人话的绝活。
Congratulations to Chinese BTV Channel นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะที่มีผู้ติดตามครบ 100,000 คนแล้ว แล้วหวังว่าจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในเร็วๆนี้ แล้วก็ถึง 200,000 เร็วๆนะคะ แล้วหวังว่าช่องไทยของเราก็จะเติบโตไปพร้อมๆกับช่องจีนได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานที่ BTV นับตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยคือ รู้สึกว่ามีความเป็นมืออาชีพมากในเรื่องของการทำสื่อนะครับแล้วรู้สึกดีมากที่ได้ทำข่าวสารเนี่ยให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคน แล้วก็อีกหลาย ๆ ประเทศที่มี BTV ด้วยครับ
ความรู้สึกของเราเองที่เข้ามาร่วมกับ BTV นะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เราได้มาเรียนรู้การลงทุนต่างๆ แล้วก็มาเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของเราด้วย รวมถึงสิ่งที่เราจะสามารถพัฒนาทำให้สถานภาพการเงินของตัวเราเองเนี่ยเติบโตไปได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ รวมถึงสถานการณ์โลกต่างๆที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจในตอนนี้ด้วย
日本の皆さんも投資のポートフォリオに暗号資産を組み込む方が増えてきたんじゃないかなというふうに感じています。これからも意味のある発信をし続けていきますので、どうぞ皆さんよろしくお願いいたします。
Tôi hy vọng kênh của chúng ta sẽ ngày càng phát triển mạnh mẽ hơn nữa, thu hút thêm nhiều lượt đăng ký và sự quan tâm từ cộng đồng yêu thích tiền mã hóa trên toàn cầu.
Thật may mắn khi được đồng hành với đội ngũ Bitcoin TV toàn cầu để mang đến những chương trình tin tức chất lượng đến với người đam mê blockchain tại Việt Nam. Đối với tôi thì điều đó khiến công việc này trở nên ý nghĩa và thú vị hơn bao giờ hết.
ก็เป้าหมายของดันนะคะดันหวังว่าช่องภาษาไทยของเราเนี่ยจะสามารถเติบโตไป ตามรอยเท้าของช่องจีนของเราได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็หวังว่าอนาคตตัวรัฐเองจะมีพื้นฐานที่ดีขึ้นเพื่อทำให้ชีวิตของตัวเองก้าวหน้าแล้วก็มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
เป้าหมายในอนาคตของ BTV ของผมก็คือนะครับผลักดัน BTV ให้กลายเป็นช่องสื่ออันดับต้นๆของประเทศให้ได้นั่นคือเป้าหมายของผมเลยครับเพราะผมคิดว่า BTV ของเราเนี่ยมีศักยภาพมากแล้วสามารถเติบโตไปได้อีกไกลแน่นอนครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม BTV ติดตามกันไว้ได้เลยครับ
希望未来的日子可以在 BTV 50万粉、100万粉的路上贡献自己的力量，这样好让 Michael 老师批经费带我们团队出去玩。感谢大家支持，点赞点赞。
ตามการจำลองผลกำไรจากเครื่องขุด Litecoin Miner L9 ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 27 เมษายน อัตรา Hash เดียวหรือ G Hash Rate สามารถขุดสกุลเงินดิจิทัลได้ถึง 4 สกุล ได้แก่ LTC Doge Bell และ LKY ในทุกๆวัน โดยให้ผลตอบแทนรวม 52.34 USDT อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ 3.77% การลงทุนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1,381 USDT ตลอดระยะเวลาการทำงานของเครื่อง มีผลตอบแทนรวมสูงถึง 840.45 USDT อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ 4.06% และการลงทุนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 20,700 USDT
นอกจากช่องทางดังกล่าวครับจะมีสมาชิกถึง 100,000 คนและการขุด Dogecoin ที่เติบโตอย่างรวดเร็วแล้วโครงการจากมี่ดาวครับและเหรียญสมาชิกพิเศษก็ยังค่อยๆสร้างกำไรให้กับทุกคนด้วยเช่นกันครับแต่อย่างไรก็ตามครับเพื่อปกป้องคลังของเราเราหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็นเราจึงไม่สามารถเปิดเผยรายได้ที่เฉพาะเจาะจงในตอนนี้ครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเรามีแผนการใหญ่ที่กำลังดำเนินการอยู่ครับโดยที่อนาคตครับรายได้ทั้งหมดจะถูกโอนเข้าสู่ Web3 Blockchain ทั้งหมดครับเพื่อให้ทุกคนสามารถติดตามการเงินได้อย่างโปร่งใสและเข้าใจอย่างชัดเจนครับว่าเงินมาจากไหนและใช้ไปยังไงซึ่งตราบใดที่สมาชิกของเราครับยังคงมีส่วนร่วมและเข้าร่วมกับกิจกรรมต่างๆผลประโยชน์และรางวัลก็จะตามมาอย่างแน่นอนครับซึ่งเราเชื่อว่าโดยความพยายามจากทุกคนและแพลตฟอร์มจะเข้มแข็งมากขึ้นและ wallet ของทุกคนก็จะหนาขึ้นแน่นอนครับในเดือนธันวาคม 2024 ครับเอลซัลวาดอร์ได้ลงนามข้อตกลงมูลค่า 1.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ซึ่งมีเงื่อนไขครับว่าต้องยกเลิกสถานะเงินถูกกฎหมายของ Bitcoin ซึ่งรัฐบาลครับจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคริปโตและต้องจ่ายภาษีเป็นดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นซึ่งภายนอกครับดูเหมือนว่าเอลซัลวาดอร์จะพยักหน้ายิ้มตอบรับตกลงอย่างรวดเร็วและเต็มใจแต่ผลลัพธ์ครับคือกลับดำเนินการอย่างอื่นอย่างลับๆครับและยังคงสะสมบิตคอยน์อย่างบ้าคลั่ง โดยที่ในเดือนกุมภาพันธ์ครับได้ซื้อบิตคอยน์เพิ่มอย่างลับๆถึง 21 เหรียญ และในเดือนมีนาคมครับก็เพิ่มอีก 13 เหรียญ และจนถึงตอนนี้ครับก็ยังคงทำเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งเรียกได้ว่ารับปากอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่งนั่นเองครับ
จากข้อมูลล่าสุดระหว่างวันที่ 20 ถึง 27 เมษายน กระทรวงการคลังของเอลซัลวาดอร์ได้ซื้อบิตคอยน์เพิ่มอีก 7 เหรียญ คิดเป็นมูลค่ากว่า 650,000 ดอลลาร์ แม้ว่า IMF จะออกมาเตือนอย่างหนักแน่นให้หยุดการซื้อ และห้ามออกหนี้หรือหลักทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับคริปโต แต่ประธานาธิบดีนายิบ บูเคเล ยังคงยืนยันที่จะเดินหน้า บอกว่าแรงกดดันจาก IMF นั้นก็แค่เสียงบ่น และยืนยันว่าการสะสมบิตคอยน์จะไม่หยุดแน่นอน
Now, there's something in Article 8 which protects the pharmacy, because you would say, well, but Bitcoin is something that promotes freedom. So you need the freedom to either
สิ่งที่เอลซัลวาดอร์กำลังทำครับแทบจะเรียกได้ว่าเป็นการเล่นเกมกับเส้นบางๆอย่างเต็มตัวครับโดยในขณะที่ยิ้มตอบรับกับ IMF ว่าจะทำตามกฎแต่ก็ได้เหยียบคันเร่งเต็มที่ครับในเรื่องเสรีภาพทางการเงินซึ่งบางคนครับก็อาจจะบอกแค่ว่าท่าทีแบบนี้มันเกินขอบเขตแต่จริงๆแล้วครับในข้อตกลงยังเปิดช่องโหว่ไว้ให้หน่วยงานที่ไม่ใช่ภาครัฐสามารถดำเนินการได้และเอลซัลวาดอร์ครับก็มุดเข้าไปในช่องนั้นแบบแนบเนียนถูกกฎหมายและชาญฉลาดสุดๆครับและไม่ใช่แค่ซื้อบิตคอยน์อย่างเงียบๆนะครับแต่เอลซัลวาดอร์ยังประกาศสนับสนุนบิตคอยน์อย่างชัดเจนจนได้ดึงดูดบริษัทใหญ่ๆในวงการคริปโตให้ย้ายฐานมาเช่น Tether ครับบริษัทผู้ออกเหรียญ Stablecoin รายใหญ่ก็ประกาศเมื่อวันที่ 13 มกราคมครับว่าได้ย้ายสำนักงานใหญ่มาอยู่ที่เอลซัลวาดอร์แล้วซึ่งคำถามในตอนนี้คือเอลซัลวาดอร์จะสามารถกอดขา IMF ไว้ในขณะที่มืออีกข้างหนึ่งยังคงกอดบิตคอยน์ไปได้อีกนานแค่ไหนเรายังคงต้องติดตามกันดูอย่างใกล้ชิดเลยครับในช่วงนี้ครับพี่น้องในวงการคริปโตเคลื่อนไหวกันอีกแล้วโดยพวกเขาครับได้ใช้ประเด็นที่ทรัมป์ก่อสงครามการค้าและทำเศรษฐกิจโลกปั่นป่วนมาเป็นเหตุผลครับในการผลักดันประชามติในสวิตเซอร์แลนด์ครับโดยหวังจะบีบให้ธนาคารกลางเอาบิตคอยน์มาเก็บรวมกับทองคำในคลังสำรองแห่งชาติซึ่งในกลุ่มผู้สนับสนุนครับมีเสียงที่ดังมากและมั่นใจครับว่าวิธีนี้จะช่วยให้สวิตเซอร์แลนด์รับมือกับความเสี่ยงได้ดียิ่งขึ้นซึ่งฟังดูแล้วก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกันครับแต่ผลคือเมื่อวันที่ 25 เมษายนมาร์ติน ชเลเกลผู้ว่าการแบงก์ชาติสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ออกมาพูดกลางที่ประชุมผู้ถือหุ้นในกรุงแบร์นแบบไม่อ้อมค้อมเลยครับว่าไม่ ไม่ แล้วก็ไม่หรือพูดง่ายๆครับคือการที่บิตคอยน์จะเข้าคลังชาติได้คงเพียงแค่ความฝันกลางวันณตอนนี้ครับ
มาร์ติน ชเลเกิลย้ำชัดในที่ประชุมว่า คริปโตเคอเรนซีไม่ผ่านเกณฑ์พื้นฐานของสินทรัพย์สำรองที่ธนาคารกลางยอมรับ เขาเน้นว่าปัจจัยสำคัญที่ใช้ในการพิจารณาคือสภาพคล่องของตลาด หมายถึงสินทรัพย์ที่ต้องสามารถซื้อขายได้สะดวกทุกเมื่อ แต่คริปโตโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตสภาพคล่องอาจเหือดแห้ง การซื้อขายเกิดการหยุดนิ่ง หรือเกิดความผันผวนรุนแรง ซึ่งไม่สามารถให้การสนับสนุนที่มั่นคงต่อระบบการเงินของรัฐได้ ยกตัวอย่างบิตคอยน์ที่ราคาเหวี่ยงแรงหลายรอบในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แสดงให้เห็นว่ามันไม่ตอบโจทย์ แสดงให้เห็นว่ามันไม่ตอบโจทย์ต่อความมั่นคงที่สินทรัพย์สำรองของชาติควรมี
Und gerade bei Kryptowährungen ist eben die Marktliquidität, auch wenn sie in ruhigen Zeiten okay scheinen kann, gerade in Krisen, ist natürlich in Frage gestellt. Das Gleiche ist auch die Kryptowährungen haben typischerweise sehr, sehr hohe Schwankungen. Das heißt, dass der Beitrag zum langfristigen Werterhalt der Währungsreserven auch in Frage gestellt ist. Also kurz zusammengefasst kann man sagen, dass die Kryptowährungen gegenwärtig die Anforderungen an unsere Währungsreserven nicht erfüllen.
แต่เรื่องนี้ก็ยังคงไม่จบครับ เพราะธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์ยังคงวิจารณ์อย่างหนักครับในที่ประชุมผู้ถือหุ้น โดยระบุว่า Bitcoin เป็นแค่ซอฟต์แวร์ที่มีช่องโหว่เพียบ เทคโนโลยีไม่น่าไว้ใจ แถมต้องใช้ไฟฟ้าเยอะมากในการขุด และเท่านั้นยังไม่พอ ยังมักถูกโยงกับการฟอกเงิน และเลี่ยงภาษีอีกสารพัด ซึ่งท่าทีของธนาคารกลางชัดเจนมากครับว่า จะไม่เอาบิตคอยน์เข้าคลังเด็ดขาด แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือสวิตเซอร์แลนด์เองครับกลับเป็นศูนย์กลางของวงการคริปโต ซึ่งเมืองซุกหรือ Crypto Valley ที่นี่แหละครับ เป็นบ้านเกิดของ Ethereum ที่ตอนนี้มูลค่าทั้ง Crypto Valley พุ่งทะลุถึง 5.93 แสนล้านดอลลาร์ไปแล้วครับ โดยแค่ปีที่แล้วก็มีสตาร์ทอัพยูนิคอร์นคริปโตเกิดใหม่ถึง 17 บริษัท ซึ่งแม้แต่ห้างสปาก็ยังต้องเปิดจ่ายด้วยบิตคอยน์ที่เมืองหนึ่งในสวิตเซอร์แลนด์ โดยถึงแม้ว่าภาครัฐครับจะแสดงออกว่าไม่ชอบ แต่ภาคเอกชนครับกลับเรียกได้ว่าคึกคักมากๆครับ ซึ่งเรื่องราวคริปโตในสวิตเซอร์แลนด์ก็เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น และจะเป็นยังไงต่อไป เรายังคงต้องจับตาดูกันต่อไปครับ
เทเธอร์แซงหน้าบริษัทผลิตอุปกรณ์หนักอย่างคาเทอร์พิลลาร์ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 121 ในการจัดอันดับมูลค่าสินทรัพย์ทั่วโลก ทีมผู้ก่อตั้งโปรเจกต์ WLFI ของครอบครัวทรัมป์ได้พบกับจ้าวฉางเผิงผู้ก่อตั้ง Binance ที่เมืองอาบูดาบี เพื่อหารือเกี่ยวกับการส่งเสริมการใช้คริปโตเคอเรนซีทั่วโลก การตั้งมาตรฐานใหม่ และประเด็นอื่นๆ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐหรือ SEC ได้อนุมัติคำขอการเปิดตัว XRP Spot ETF ของ ProShares Trust ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเปิดซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ในวันที่ 30 เมษายนนี้ ไนกี้ปิดแผนกคริปโต RTFKT ส่งผลให้ผู้ซื้อ NFT ต้องประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่ และนักลงทุนที่เกี่ยวข้องจึงยื่นฟ้องหมู่เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายมากกว่า 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เฉินเจียอิน ผู้อำนวยการฝ่ายภาษาจีนของ Bitget กล่าวว่าจะส่งหนังสือทนายความ 8 ฉบับ เพื่อเรียกคืนเงินที่สูญเสียไปประมาณ 20 ล้านดอลลาร์จากเหตุการณ์ Voxel
เอาละครับและนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ช่องของเราครับมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโตบล็อกเชนและเหมืองขุดมีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกครับรวมไปถึงรายการ BTV Insight Podcast ที่เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญในด้านคริปโตมานั่งพูดคุยและแลกเปลี่ยนความรู้กันในรายการแล้วทุกคนล่ะครับอยากให้เราเชิญใครมานั่งพูดคุยกันในรายการคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับและถ้าหากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่าอย่าลืมกดแชร์และกดติดตามเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกครับและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับแล้วมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ